สวัสดี
สวัสดีค่ะ อาจารย์และเพื่อนๆในคลาสศาสตร์พระราชาทุกคนนะคะ วันนี้
ลิน
มาจากสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะอาลี
วันนี้เรามาอยู่กันที่นิทรรศน์รัตนโกสินทร์นะครับ
แล้วนิทรรศน์รัตนโกสินทร์คืออะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ
เพราะงั้นเราต้องไปชมกันเลยค่ะ
โดยเราจะเดินทางด้วยรถเมล์สาย 56 ค่าโดยสาร 15 บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที ลงที่ป้ายนิทรรศน์รัตนโกสินทร์ได้เลยค่ะ จะลงหน้ามิวเซียมพอดีเลยนะคะ
และที่นี่จะเปิดประมาณ9โมงครึ่งนะครับผม พวกเรามาก่อนเวลา เพราะงั้นขอเวลามาเติมน้ำตาลก่อนนะครับ
กินชาเย็นแล้วยังเพื่อน เพื่อนรัก วันนี้ยกขึ้นกินชาเย็นแล้วยัง
มิวเซียมที่นี่นักศึกษาเข้าชมฟรีนะครับผม จะใส่ชุดนักศึกษามาหรือแสดงบัตรนักศึกษาก็ได้นะครับ
และจะแบ่งออกเป็น 2 เส้นทาง โดยเส้นทางที่ 1 ประกอบด้วย 8 ห้องย่อย และเส้นทางที่ 2 ประกอบด้วย 2 ห้องใหญ่ค่ะ ใช้เวลาเข้าชมประมาณ 2 ชั่วโมงเท่ากัน ซึ่งวันนี้พวกเราเลือกเส้นทางที่ 1 ค่ะ ไปชมกันเลย
ก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่มาอธิบายกฎระเบียบให้เราฟังสักนิดก่อนเข้าไปชมมิวเซียมนะครับ
เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันที่อุโมงค์เวลาในส่วนนี้จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์มาถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ต่อไปนะครับผมคือห้องดื่มด่ำย่านชุมชนร่วม 12 ชุมชนในสมัยต้นรัตนโกสินทร์เพื่อให้ได้ชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เป็นเอกลักษณ์แบบไทย
มาต่อกันที่ห้องรัตนโกสินทร์เรื่องโลดนะคะ จะมีวิดีทัศน์ให้ชมเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ต่อไปนะครับคือห้องนี้ชื่อว่าเกียรติยศแผ่นดินสยาม ในห้องนี้จะมีแบบจำลองให้เห็นถึงความสง่าของพระบรมมหาราชวัง และวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเป็นเครื่องแสดงเกียรติยศของแผ่นดิน เรามาถึงประตูสนามราชกิจ เป็นประตูบานสุดท้ายในเขตพระราชฐานชั้นใน เป็นเขตหวงห้ามการเข้าหรือออกจะมีโขนดูแลอย่างเข้มงวด
ค่ะ ต่อไปจะเป็นห้องเรื่องนามมหรสพศิลป์นะคะ ห้องนี้จะเล่าเกี่ยวกับมหรสพการละเล่นหนังใหญ่ โขน ละคร รำ ที่ให้ความบันเทิงแก่คนไทยมาช้านานค่ะ ห้องนี้สนุกมากๆเลย
เรามาถึงห้องเยี่ยมยนต์ถิ่นกรุง จะมีพี่เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปให้พวกเรา แต่ถ่ายไปไว้ทำไมขอเก็บเป็นความลับไว้ก่อนนะ
นี่นะคะจะเป็นห้องลือรีวิวพระราชพิธี รัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ฟื้นฟูพระราชพิธีที่สำคัญ เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนไทยและเพื่อบำรุงขวัญแก่ประชาชนค่ะ แอบกระซิบนะคะว่าห้องนี้ขลังมากๆ
อ้อ บ้าจริง
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอาละครับผมเรามาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะครับ ห้องนี้ชื่อว่าสง่าศรีสถาปัตยกรรม เป็นสถาปัตยกรรมวังวัดและบ้านในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีความดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับความเจริญทางด้านทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ เอาล่ะ มาดูไฮไลท์กันเลย